นะคะกับพ่อกับแตงกวาเหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้น้องหนูเล่นเครื่องโทรศัพท์นะคะ ส่วนหนูอ่ะเล่นหูเล่นแท็บเล็ตค่ะช่วยน้องพับนะคะ skin หนูอยู่ตรงนู้นค่ะนู่นนะคะนู่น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  Baby Angel ค่ะ ก็ เล่นเลยเลยนะคะเล่นเลย โอ้ยยยย โอเค เดี๋ยวขอสร้างบ้านก่อนนะ
พี่
สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ พี่หยุดคลิปก่อนไหมพับ
ทำไม
ไปทำฟังเลยอัตโนมัติยังไม่เสร็จเลยนะ
เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งนะคะ
นะครับ
ก็ ไปเลยเนาะ เดี๋ยวขอเลือกของ
ครับวันนี้ผมกับพี่อุ้มสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ
พี่แตงกวาไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรก็ชื่อเก่าพี่อุ้มไง ชื่อเก่าคุณแตงกวาไง
เดี๋ยว หัวซัมบี้หัวซัมบี้
หัวซอมบี้นี่ไม่เอาพี่อุ้มใส่ของเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เอาหัวซอมบี้ยัดเข้าไปทำไม
ก็เอาใส่ไง
มรกต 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 เหล็กเอา diamond ใส่ยัง อุ้มทองเองชาร์จเรียบร้อยเหรอ
เดี๋ยว
ถ้าพี่อุ้มเตรียมของเสร็จแล้วออกมาข้างนอกแต่
โอเค
ถ้าจะให้ดูอะไร ครับจะรอ
เดี๋ยวจะออกไป
เดี๋ยวครับช่วยไหมเอาดาบไหมดาบไม่ต้องหรอกดาบมันแบบเก็บพร้อม พี่อุ้มเอา hopper พี่อุ้มเอา hopper ใส่หรือเปล่า
copper อะไร
hopper นี่ hopper เดี๋ยวแป๊บนึงหาชื่อมันใส่ hopper นี่ hopper โอเควาง hopper แล้ว เอาออกทำไมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวใส่ที่ช่องอื่น
เอาช่องนี้ไหม hopper hopper
เฮ้ยอย่าพึ่งไม่ใช่ช่องนะอย่าพึ่งกวนพี่
แล้วช่องไหนอ่ะ เอาหมวก พี่เอาหมวกทำไมหมวกไม่ต้องใส่หรอกหมวกมันรวมกันไม่ได้อะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
อะไรอ่ะ hopper
เฮ้ยแต่ว่าหมวกรวมกันได้นะ
ไม่ได้
พี่รู้ว่ามันไม่ได้
ลองดูดีมันรวมไม่ได้
แต่ว่ามีทางแก้อย่างหนึ่ง
ก็วางไปให้เต็มช่องรู้
หนี
อันนี้ก็นี้ถ้าเป็นตัวอะไรอ่ะ
ก่อน เดี๋ยวก็รู้
อ๋อรู้แล้ว ใช่พอออกไปข้างนอกกันนะ
ยังไม่รู้จักตัวเองเหรอ เอ้ยลืม
ไม่รู้ พับไปแล้วไอ้นี่ห้องอะไรเนี่ยห้องนอนเหรอ
โอ้เซ็งเสร็จ
ลืมเลยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยยายคือวาง hopper ในห้อง ทุบแล้ว เดี๋ยวก็ไปทำมันนะจ๊ะ
พี่ต้องขึ้นไปบนหลังคา
นี่ทางออกอ่ะเย้ทางโอ้มืดแล้ว กินยาดีกว่า
ป้าไปนอนไปนอนไปนอน
ถ้านอนเสร็จเดี๋ยวออกมาข้างนอกนะ
มานี่ดิ
พับกำลังไปไง
อ๋อดี
พี่ว่านอนเสร็จถ้านอนเสร็จออกมาข้างนอกหน่อยนะ ถ้านอนข้างล่าง
พี่นอนชั้นบน
ไอ้ยุ่มทำไมไม่ขึ้นอีกหน่อยล่ะพับจะนอนยังไงเนี่ยพับก็ โอเคว้าติดบล็อก
<laughs> สมน้ำหน้า เดี๋ยว
โอเคไม่ตายโชคดี
เฮ้ยดูหัวพี่ดิ
เอ้ย พี่อุ้มต้องบินพี่อุ้ม ไม่บินก็ต้องขุดอ่ะพี่อุ้ม ถ้าไม่บินก็ต้องขุดอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยหีบล่างหีบพับใช่ไหม หีบข้างล่างหีบพับใช่ไหม
ไม่ใช่ของร่วมกัน
หีบพี่อุ้มข้างบนหีบพับข้างล่าง ปาออกมาข้างนอกนี้หน่อยดิ
เดี๋ยว โอ้ พี่รู้แล้ว
อะไร ออกไปข้างนอกแป๊บนะ
โอเค วิวสวยมาก
มีมาโคไหมไม่มี
ข้างหลังนี้นะ เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย ชุบแล้วเตียงนอนอ๋ออ้าว
พี่ทำเป็นห้องอาหารเลยข้างบนน่ะเจ๋งไหมเจ๋งไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเวลานอนก็ขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ไม่เวลานอนก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อเวลานอนก็ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเพราะว่ามันมีรู แต่มันจะเดินออกไปยังไงล่ะเดินออกไปไม่ได้นะพี่อ้าว พี่พับช่วยไหมใช้บล็อกมาโค เฮ้ยไม่ใช่ใช้บันไดสินะ
บล็อกมาโคคือ
มาโค ทับทุบตรงข้างหลังให้ไหม ทุบไปนะข้างหลังเนี่ย
อะไร ทุบทำไมสวย
สวยยังไงวะ
เดี๋ยวก็รู้
เพราะว่าพี่ต้องวางบล็อกอะไรตรงนี้หน่อยนะมันจะได้แบบเดินผ่านไม่ได้อะดีอะ
ตกก็ดีอะดิ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ดีเลย
ดี
นี่พับทุบทำลายหมดแล้วเขาทำลายทั้งหมดที่พับสร้างหมดแล้ว ชึบชึบ ชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
Yeah, there is miracle. โอเค ทุกคนคะสำหรับวันนี้ก็ไม่ใช่ขอตัวลานะคะ ก็เดี๋ยวทำบันไดก่อนนะ อ๋อ ทำเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ วิวอย่างสวย โอ้ยลืม เกือบลืมเกือบเปลี่ยนบล็อกไปแล้วไม่เล่า ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เพื่อนถ่ายคลิปอยู่พ่อระวัง ถ่ายคลิปอยู่พ่อระวังไว้
เสียงเรียบร้อย
ใช่เสียงเรียบร้อยแล้วพ่อ ถ่ายเครื่องพับเสียงเรียบร้อย
เซ็งเป็ด
เซ็งเป็ดฮะ เซ็งเป็ดอะไร
จริงๆนะ
ทำไมถึงเซ็งเป็ดอ่ะ
ก็เสียงไง
เซ็งเป็ดบ้าเฮ้ย
บอกโฮเฮโฮเฮโฮเฮเอเอเอ เยเอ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 
ต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ทำให้มันสวยงามใช่ไหม
เปล่า
ดูหน่อย เดี๋ยวพับไปทำเครื่องเล่นสุดสนุก นะครับเดี๋ยวผมจะทำเครื่องสอนทำเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นสุดเจ๋ง มันเจ๋งมากๆผมไปดูเขาทำมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
โกงจัด
เชฟเชฟเชฟเดี๋ยวเขาทำนะมานะครับ ผมไม่รู้พิมพ์ว่าอะไรถึงจะดูเขาได้ครับงั้นผมจะทำให้ดูเลยครับออกไปซะเจ้าหมูเอ้ย โอ้ อีหมูเอ้ยไปเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
โอ้เฮือ รอดตายแล้ว
ทำไรทำไรทำไร
ทำเครื่องเล่นสุดเด้งดึงให้ท่านผู้ชมดู
อย่า
เย้ทำตรงนี้เองโคตรเท่ เท่นะครับ เสร็จแล้วก็วางในสโตนนะเกลืออีก โอเค
กินชาวิทิลาไม่มีทางเอามาหากินกันเลย
อะไรของชื่อเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ลองเปิดกล่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อุ้มพูดอะ
อ๋อดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอ๋อ
เย้ นะครับวาง redstone อย่างนี้นะครับ เราขอแนะนำให้เป็นสวิตช์อย่างนี้นะฮะ ไม้หรือว่าหินก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับผมวางผิดด้าน
โอ้ยไอก็วางผิดด้านโอ้ย
เอ้ยจริงๆวางด้านไหนก็ได้นะ แต่ผมอยากวางด้านนี้เฉยเอ้ย โธ่เซ็งเป็ด
พี่ก็เซ็งเป็ด
เซ็ง เซ็ง วางด้านนี้ก็ได้นะฮะมันวางด้านอื่นไม่ได้นะ
ใส่ผิด ช่างมันเถอะเนาะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็วาง TNT ครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับแต่ผมจะลองใส่2อันให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ
ฝนตกแล้วจ้าที่รักฝนตกแล้วจ้า ที่รักจ๋าฝนตกแล้วจ้า ที่รัก ที่รักทำไมบ้านเรามันกว้างจังเลย เปิดประตูไว้ด้วยกันนะ
อุ้ย
เอาเลย เหมือนพี่เกอร์เลย
ใครเอา
พี่อะ
เหมือนอย่างนั้นเลย
เข้าไปดูข้างในสิ
ดูก่อนครับ ถ้าเป็นพิกเกอร์มันจะกล่องมันจะว่างกว่านี้นะ คุณจะแบบ ยังไงอะ คุณแบบคุณจะกดยังไงก็ได้นะฮะ
แบตก็ ไปดูแบตดิ
หลายแบบ ชิบ
โอ้เลเซอร์
คุณจะแบบนี้ โอ้ ขอโทษนะฝนมันตกฮะ
เว้ยเรียบร้อยปั๊บคุ้ง
นะคุณจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ แบบกดอันนี้แล้วก็วิ่งไปแบบนี้ ความสูงก็สูงใช้ได้นะฮะ
พับคุ
เห็นไหมฮะความสูงใช้ได้มากเลยนะฮะ เลยเมฆเลยนะฮะเนี่ยความสูงใช้ได้ฮะ
พับกุ้ง ไอ้ปั๊บกุ้ง
ถ้าหมดก็เป็นงี้นะฮะ แต่อีกแบบเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกแบบให้นะฮะ
แล้วก็ ช่องท็อต
หรือว่าคุณจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณยืนตรงนี้ ก็ใช้ธนูยิงแบบนี้นะครับ ผมยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ โอเค ดูนะครับ มันก็เด้งได้นะครับ บักเข่ง
เฮ้ยดีว่ะ
ความสูงใช้ได้นะฮะ
เฮ้ยสูงโคตรเลย
ความสูงใช้ได้นะ
พี่ว่าไอ้เด้งดึงนั่นดีกว่า
อันนี้เด้งกว่าอันนี้เด้งดึงกว่าดิ เนี่ย
ไม่นะแต่ว่ามันจะเด้งดึงได้รอบเดียวไง
อัน ไม่ใช่รอบเดียวนะโคตรสูงเลยนะ
สูงนิดนึง
ไม่นิดนึงอะเลยเมฆเลยนะ นะครับ ใครอยากทำก็ไปทำเลยนะครับ
อย่าลืม
ใครที่ไม่ทันผมเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับ
ใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปใหม่ก็ได้
ก็ปล่อยมันไป
ไม่ต้อง
เราเล่น
ปล่อยมันไปเลย ถ้าทางขึ้นที่ไปอันนั้นอยู่ไหน
ฮะ
ทางขึ้นนี่ไงเจอทางขึ้นแล้วแล้วครับ ก็กำลังจะไปกินเลี้ยงนะ
เหรอ
กินเลี้ยงเย่ ว่ายาตกกระได เอายาแบบมองเห็นหมดแล้วเหรอ คุณตัดคลิปไปก่อนนะ
หืม
ตัดคลิปไปก่อนนะ
ตามใจ
ยังเตรียมอะไรไม่เสร็จเดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนนะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องหนูเยอะๆนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับ